ใครอยากชมเครื่องรางหลักล้านนะครับนะเสือหลวงพ่อปาน ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงหมากทุยหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับนะ นี่เลยนะครับนะมาชมได้เลย เบี้ยแก้หลวงปู่รอดในโลง ตะกรุดหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเท่าตะกรุด หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนี่เลยนะทุกอย่างนะครับหนึ่งในเก้าเครื่องรางไทยมีดบินนะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับเสือหลวงพ่อเฮงวัดเขาดินนะนี่เลย เสือหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยหนุมานหลวงพ่อสุนวัดสารากุลหนุมาน หลวงพ่อดิ่งนะวัดบางวัวนะเสือนะ หลวงพ่อเฮงวัดเขาดินนี่เลยนี่นะครับตะกรุดหลวงพ่อเฮงวัดสะพานสูงนี่เลยนะฮะสุดยอดเครื่องรางอยู่ที่นี่นะฮะมาชมได้ฟรีไม่เสียสตังค์นะครับนะ มาชมได้ฟรีไม่เสียสตังค์นะจ๊ะ นี่เลยนะฮะ นี่เลยนะอ่า นะครับนี่นะนี่เลยนะจ๊ะ นะครับนี่เลยนะบริเวณรอบ ร้านนะร้าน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 ผมเองนะนี่เลยนะนะ เลย นะจ๊ะ มาชมกันนะจ๊ะ และทักทายด้วยเมื่อกี้มี เอฟ ซี คนหนึ่งขับรถผ่านพี่ลังนี่วานะทักทายขอบคุณครับโทษทีนะจำไม่ได้ใคร <laughs> สวัสดีครับ